เชื่อป่ะอันเนี้ยเป็นปัญหาหนึ่งที่เราตอนเด็กๆไม่เคยคิดเลยว่าเราจะสามารถแก้ปัญหาอันนี้ได้ชีวิตแม่งก่อนหน้านี้มันวนลูปมากที่แบบกูได้ตังค์แล้วกูใช้หมดได้ตังค์แล้วกูใช้หมดมีความสุขชั่วคราวแต่ว่าระยะยาวไม่มีเลยอะขออนุญาตเปิดแบบไม่มีพิธีรีตองอะไรกันเลยนะคะกำลังแต่งหน้าอยู่มีเรื่องจะแบบมาแชร์นิดนึงให้มันเป็นสาระพวกเนี้ยกิ๊ฟสนใจเรื่องการเงินการบริหารเงินการทำธุรกิจเป็นพิเศษแล้วกิ๊ฟก็จะแบบอ่านหนังสือเยอะมากใช่ปะเราก็จะแต่งหน้าไปแล้วก็คุยไปกันเนาะตามหัวข้อเรื่องคลิปเลยเราจะรวยด้วยตัวเอง EP 1 หยุดใช้เงินแบบไปตายเอาดาบหน้าตอนนี้ช่วงวัยกิ๊ฟถือว่าเป็นช่วงวัยรุ่นแต่เรารู้สึกว่าเราต้องโตเป็นผู้ใหญ่เร็วไวกว่าคนอื่นตั้งแต่ตอนเด็กที่เรายังไม่ได้รู้เรื่องการเงินอะเราก็ผ่านการแบบว่าใช้เงินมาทุกช่วงวัยและเริ่มจะบริหารเงินตัวเองเป็นมากขึ้นก็เลยแบบอยากมาแชร์ว่าเมื่อก่อนเคยคิดว่าการที่เราจะรวยคือเราต้องหาเงินได้เยอะๆใช่ปะแต่กิ๊ฟเคยผ่านประสบการณ์ในช่วงที่เราสามารถหาเงินได้เยอะมากๆแบบเดือนนึงเป็นแบบ 3-4 แสนมาแล้วอะแต่ว่าเงินเราก็หมดไปอยู่ดีเพราะว่าจุดประเด็นสำคัญนะมันไม่ได้อยู่ที่ว่าเราหาเงินได้แบบ infinity มากแค่ไหนแต่จุดประเด็นสำคัญคือเราสามารถรักษาเงินนั้นอะให้อยู่ได้นานมากแค่ไหน ด้วยความที่พื้นฐานดั้งเดิมแล้วครอบครัวเราอะไม่ได้มีความรู้เรื่องการเงินอยู่แล้วแล้วก็เราเรียนจบม.6 มาก็ไม่ได้มีใครสอนเรื่องการเงินว่าแบบเฮ้ยเราจะต้องบริหารการเงินยังไงทุกอย่างมันเกิดจากการที่เราเรียนรู้มาเองทั้งหมดเลยอะดั้งเดิมแล้วนะกิ๊ฟเป็นเด็กที่อยากได้อยากมีมาตั้งแต่เด็กๆแล้วพอเริ่มหาตังค์เองได้ตอนสมัยม.2 อะคือรู้สึกว่าชอบมากชอบความรู้สึกที่แบบได้รับเงินมาเอาเงินไปใช้กับความสุขตัวเองทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นแบบเรื่องกินของชงของใช้คือเราชอบฟีลความรู้สึกที่แบบเราสามารถมีเงินใช้เองได้โดยที่แบบไม่ต้องขอเงินพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็เสพติดความรู้สึกนั้นเว้ยเราเสพติดความรู้สึกที่แบบเราได้ใช้เงินพอเวลามีเงินอยู่ในบัญชีแบบสักประมาณ 1,000 2,000 เราจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยวันนี้ไปกินอะไรดีนะไปกินซูชิดีไหมนะมื้อหนึ่ง 700-800 แล้วก็เหลือตังค์ 200-300 แล้วเดี๋ยวก็ค่อยหาใหม่ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยคือเราจะมีความคิดที่แบบว่าใช้ไปก่อนไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็ค่อยหาใหม่แต่เชื่อป้าว่าเงินที่เอาไปใช้ทั้งหมดอ่ะมันเป็นความสุขชั่วคราวหมดเลยเว้ยทุกครั้งที่ฉันได้รับความสุขนั้นมาแล้วอ่ะฉันจะกลับมานั่งเป็นทุกข์กับตัวเองว่าเงินฉันหายไปหมดแล้วฉันจะทำยังไงดีในหัวคิดแต่เรื่องแบบหาตังค์หาตังค์หาตังค์ตลอดแต่ไม่เคยนึกถึงเรื่องเก็บตังค์เลยซึ่งถ้าเป็นตอนเด็กๆอ่ะเราสามารถคิดถึงแค่ความสุขตัวเองได้เลยเว้ยเป็นเรื่องปกติมากเพราะว่าเราไม่ต้องมานั่งรับผิดชอบชีวิตตัวเองไงมีหน้าที่ก็ไปเรียนขอตังค์แม่วันละ20 บาท40 บาทไปโรงเรียนอะไรเงี้ยเรายังไม่ต้องรับผิดชอบอะไรในชีวิตใช่ปะแต่ว่าพอวันหนึ่งที่เราโตขึ้นเริ่มจะเป็นผู้ใหญ่เริ่มจะต้องรับผิดชอบชีวิตตัวเอง จริงๆแบบ 100% อะเราเลยต้องแบบให้ความสำคัญกับการบริหารเงินมากขึ้น ตอนที่กิฟรู้ตัวว่ากิฟต้องรับผิดชอบทุกอย่างในชีวิตตัวเองอะมันไม่ใช่การเตรียมตัวล่วงหน้า มันเป็นการที่แบบวันนี้ไม่มีตังค์แล้วทักไปขอแม่ แล้วแม่บอกว่าไม่มีตังค์อะนั่นแหละ คือเราต้องรับผิดชอบชีวิตตัวเองแล้วเว้ย ก็ในเมื่อแบบเขาไม่มีอะแล้วมันทำไงต่อได้อะมันมีอยู่แค่วิถีทางเดียวอะที่เราจะรอดจากตรงนี้อะ ใช้เวลานานมากอยู่เหมือนกัน เพราะว่าช่วงแรกๆอ่ะเราก็ยังไม่กล้าพอที่จะแบบออกมารับผิดชอบทุกอย่างด้วยตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นค่าบ้านค่าน้ำค่าไฟอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ แต่ตอนอยู่กับแม่ก็คือเราสามารถออกแค่ค่าไฟได้ แล้วที่เหลือก็แค่แบบหาค่ากินของตัวเองอะไรเงี้ย พอวันหนึ่งที่เราออกมาอยู่ด้วยกัน2คน แล้วเราจะต้องรับผิดชอบทุกอย่างด้วยตัวเองทั้งหมดแล้วอะคือมันหลายค่ามากชีวิตมีค่ามากนะคะ มีหลายค่าที่เราต้องจ่ายเลยค่ะ เราก็เลยต้องแบบคิดเรื่องเงินมากขึ้น ครั้งที่กิฟกลับมานั่งแบบคิดวนเรื่องเงินว่าแบบเชี่ยเงินกูแบบหายไปไหนหมดวะ มันเกิดจากการที่แบบกูใช้เงินแบบไม่คิดหน้าคิดหลังเลยอะไรเงี้ย มันเลยเกิดเป็นคลิปนี้นั่นแหละกำลังจะเข้าเรื่องแหละ เชื่อป่ะอันเนี้ยเป็นปัญหาหนึ่งที่เราตอนเด็กๆไม่เคยคิดเลยว่าเราจะสามารถแก้ปัญหาอันนี้ได้ เราจะไม่ต้องมานั่งเป็นทุกข์กับเงินอะไรเงี้ย กิ๊บเพิ่งจะมาแก้ได้ตอนที่ออกมาอยู่กับนุ้ย2คน มีเวลาทบทวนตัวเองมากขึ้น แล้วหาความรู้เรื่องการเงินมากขึ้น ทีนี้เราก็จะเริ่มรู้แล้วว่าอะไรที่มันสำคัญที่สุด เวลาเราได้เงินมาเราก็จะแบบเรียงลำดับความสำคัญถูกแหละ อาชีพที่กิ๊บทำอยู่อ่ะมันไม่ใช่งานประจำด้วยนะ ฟรีแลนซ์บวกกับกิจการส่วนตัว แล้วมันก็ยังเป็น active income ที่ถ้าเราไม่ได้ไปทำเราก็จะไม่ได้เงินมา มันไม่ใช่ passive income อยู่เฉยๆ แล้วเงินก็เด้งเข้ามาอะไรเงี้ย มันเลยยิ่งเป็นความรับผิดชอบที่เราต้องแบกรับมากกว่าเดิม 2-3 เท่าเลย ตอนนี้คือทำแบบนั้นไม่ได้แล้ว พอมีเงินเข้ามาสิ่งที่กิฟทำตอนนี้คือ เราต้องคิดมาให้เบ็ดเสร็จเลยว่าค่าใช้จ่ายเดือนหนึ่งอะ fix cost แล้วกี่บาท รวมถึงค่ากินเราด้วย เราจะรวมเป็นค่าใช้จ่ายเลย อย่างตอนนี้กิฟกับหนุ่ยมีค่ากินกันแค่วันละ150 2คนก็จะเป็น300อาจ fix cost ได้เลยจากตอนแรกที่แบบเราเอาแต่ใจตัวเองตามใจตัวเองแบบว่าก็มีเงินนี่ก็กินเท่าไหร่ก็ได้ไม่ได้แล้วค่าใช้จ่ายค่าบ้านเราเท่าไหร่ค่าเน็ตเท่าไหร่ในแต่ละเดือนแต่ละเดือนอ่ะมันก็จะไม่ได้ต่างกันมากหรอกมันจะเป็นก้อนประมาณเท่านี้แหละสมมติตีรวมๆแล้วค่าใช้จ่ายเราประมาณ 10,000 บาททีนี้เราก็จะรู้แล้วว่าเราต้องหาตังค์ให้ได้อย่างน้อยเดือนละ 10,000 บาททีนี้ไม่มีตังค์ทำไงล่ะหาตังค์สิคะถ้างานที่เราทำอยู่มันไม่พอยังไงก็ต้องหาเพิ่มหายังไงก็ได้ให้มันพอกับค่าใช้จ่ายอันเนี้ยคือพื้นฐานเราจะได้รับผิดชอบชีวิตตัวเองอย่างจริงจังและไม่ต้องเดือดร้อนคนอื่น กิฟจะเอามาแบ่งเป็นสัดเป็นส่วนตลอด กิฟจะไม่รวมเงินไว้ก้อนเดียว รายได้มัน cover ค่าใช้จ่ายเราเรียบร้อยแล้วใช่ปะอีกอย่างหนึ่งที่กิฟเก็บไว้ก็คือเป็นเปอร์เซ็นต์สำหรับเงินออม คือเงินที่เราแบบออมแล้วลืมไปเลยอะเก็บก่อนใช้ เพราะว่าถ้าเราใช้เราจะไม่ได้เก็บแน่นอน บางทีเราได้เงินมาเราชอบเข้าข้างตัวเองว่าเรามีอะไรจะต้องจ่ายหรือเปล่า เราก็จะไม่ได้เก็บ สุดท้ายเงินก้อนนั้นก็จะหมดไป ได้เงินมาเอาไปเก็บก่อนเลยค่ะ 1% 2% 3%ก็ได้ แต่ก็ยังดีที่เก็บ กิฟคิดอย่างนี้ ที่กิฟเริ่มหันมาเก็บตังค์อะเวลากิฟไปขายของอะกิฟก็จะเจอแบบว่าป้าๆคนแก่ๆเยอะใช่ปะเฮ้ยอนาคตเราวันหนึ่งอะเราจะนั่งขายของยันแก่แบบนี้จริงๆหรอ ตอนที่เราแก่อายุเท่าป้าเขาอะเราจะยังสามารถมาทำงานแบบนี้ไหวอยู่ไหมคำตอบคือไม่ไหว ป้าเขาเก่งมากที่แบบสุขภาพเขายังดี แต่กิฟรู้สึกว่าสุขภาพกิฟอาจจะไม่ได้ดีก็ได้ ก็เลยเกิดเป็นการที่เราจะต้องเก็บเงินในส่วนที่ณเวลาตอนนี้เรายังหาได้ เพื่อให้แบบวันหนึ่งที่เราแก่ไปแล้วอะเรายังสามารถมีเงินส่วนเนี้ยไปใช้ได้อยู่ ซึ่งเงินก้อนนี้มันก็มาจากตอนที่เรายังมีแรงทำไหวไง ต้องให้เครดิตนะ ช่วงนี้กิฟฟังคุณดิว คุณซีเค คุณท็อป พี่พออะไรเงี้ย ฟังเยอะมาก ทำให้เราแบบมองชีวิตระยะยาวมากขึ้น ไม่ได้แบบอาศัยความสุขแค่วันต่อวัน แล้วอีกวันหนึ่งกูทุกข์และชีวิตแม่งก่อนหน้านี้มันวนลูปมากที่แบบกูได้ตังค์แล้วกูใช้หมด ได้ตังค์แล้วกูใช้หมด มีความสุขชั่วคราว แต่ว่าระยะยาวไม่มีเลยอ่ะหนึ่งค่าใช้จ่ายแล้วใช่ปะ เงินออม ค่ารักษา ค่าความสุขก็ต้องมีบ้าง เพราะว่าเราเป็นมนุษย์ไม่มีความสุขเลย เราจะไม่มีไฟในการไปต่อ แต่จากเมื่อก่อนที่เอาเรื่องความสุขมาเป็นอันดับหนึ่ง ตอนนี้ไม่แล้ว บางอย่างเราสามารถอดได้ แทนที่เราจะเอาเงินไปกินชาบู แต่เราไปกินข้าวผัดกะเพราก็อิ่มเหมือนกัน มันจะมีช่วงหนึ่งที่คนแม่งแย้งเรื่องนี้แล้วพูดว่าก็กูอยากกินชาบู กูไม่ได้อยากกินผัดกะเพรา ก็ถ้ามึงมีเงินพอที่จะกินชาบูแล้วไม่ลำบากชีวิตมึงอ่ะ ก็ไปกินชาบู แต่ถ้ามึงไปกินชาบูแล้วมึงลำบากชีวิตอ่ะ มึงไปกินผัดกะเพราดีกว่าไหม คือบางอย่างมันแบบอดได้เว้ย อย่าไปตามใจตัวเองขนาดนั้น ถ้าเรารีบใช้เงินตอนนี้ อนาคตเราจะไม่มีเงินใช้ อย่าไปตายเอาดาบหน้า เพราะว่าถ้ามึงเลือกจะใช้เงินตอนเนี้ย เดี๋ยวดาบหน้ามึงตายแน่ พยายามแบบเตือนตัวเองบ่อยๆ ทุกครั้งที่แบบจะใช้เงิน งบก้อนเนี้ยเราจะไม่ใช้เกินค่ากินอันนี้ แต่ถ้าวันไหนอยากได้มื้อพิเศษ มันก็จะเป็นเงินที่แบบเราไปหารายได้เสริมมาอย่างเช่น งานฟรีแลนซ์ งานอินฟู แต่ถ้าเกิดหาไม่ได้ ไม่มีรายได้เสริม หยุดเปย์ตัวเองแบบไม่นึกถึงอนาคต ถ้าคนที่ฟังคลิปเนี้ยเอาไป adapt กับตัวเองเลยแบบ 100% ไปนั่งดูเลยว่าตัวเองอะต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างต่อเดือนแล้วตัวเองจะให้ค่าความสุขตัวเองเท่าไหร่ ตัวเองจะให้ค่าช้อปปิ้งตัวเองเท่าไหร่ ให้ค่าสังคมออกไปกินข้าวกับเพื่อนเท่าไหร่ ให้มองเป็นแบบชีวิตจริงตัวเองไปเลยว่า ตัวเองอะมีค่าอะไรบ้าง พอวันหนึ่งที่เราเริ่มโตเป็นผู้ใหญ่แล้วมันจะมีพวกที่แบบเฮ้ยจริงจังอะจริงจังชีวิตอะเดี๋ยววันหนึ่งมึงก็จะรู้เอง ไม่ต้องรอถึงขนาดเป็นหนี้100 ล้านแม่ป่วย ไม่ต้องรอถึงวันนั้น สามารถจัดการตัวเองวันนี้ได้เลยนะคะ ตอนนี้ทำให้ตัวเองตอนนี้สามารถพร้อมรับความเสี่ยงในอนาคตได้ไหม เวลาพูดเรื่องนี้อาจจะดูเป็นคนแบบจริงจังนิดนึง ซึ่งมึงต้องจริงจังค่ะ เพราะชีวิตมันไม่เล่นนะคะ ชีวิตเวลาที่มึงไม่มีข้าวกินอะเวลาที่ไม่มีใครสามารถช่วยมึงได้อะไม่เล่นนะคะ แต่หวังว่าคลิปนี้ทุกคนจะสามารถหยิบอะไรไปใช้กับชีวิตตัวเองได้บ้างนะ และใครที่เห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ บาย